อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆน้อยทำสวนจ้า วันนี้น้อยพาเพื่อนๆมาข้างบ้านฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะคะ ซึ่งน้อยปลูกพันธุ์อ้อยดำมอริชาร์ดเอาไว้นะคะ แล้วก็มี หน่อคา โตมากๆเลยค่ะ ตรงนี้น้อยก็ขุดเตรียมหลุมที่จะปลูกนะคะ เพื่อที่จะปลูกอ้อยดำไต้หวันนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ขุดหลุมลงไป กว้าง 35 เซนได้นะคะ แล้วก็ลึกประมาณ 40 เซนนะคะ แล้วก็ได้ทำการใส่ ใบไม้นะคะ หญ้าแห้ง หญ้าสด ใบไม้ แล้วก็กิ่งไม้ แล้วก็กิ่ง นี่นะคะ คะน้าชายา ได้ตัดคะน้าชายาใส่ไปเยอะเลยค่ะ นี่แมงนี่ก็ชอบกินคะน้าชายานะคะเนี่ย แมงเต่าทองสวยๆอย่างนี้นะคะ ดูสิคะ กินใบพรุนเลยค่ะ เขาไม่ได้กินคะน้าชายานะ เขากินอันนี้ เขากินวัชพืชให้เรา อันนี้เป็นวัชพืชนะคะ เอากินไปจ้า นี่ให้เขากินไปนะคะ อันนี้เป็น วัชพืชที่เป็นเถานะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะเนี่ย เขากินจนใบพรุนหมดเลยค่ะ สงสัยจะอร่อยค่ะ มาค่ะ น้อยจะพามาดูวิธีการ ทำหลุม วันนี้ทำหลุมเสร็จแล้วนะคะ ทำหลุมเสร็จแล้วจะพามาดูว่าน้อยใส่บำรุงอะไรไปบ้างนะคะ อ้อยของน้อยถึงได้ นี่ นะคะ เป็นลำสวยๆ แล้วก็ตัดออกไปเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ ลำยาวๆสวยๆนะคะ น้อยก็เอาเชือกต้องเอาเชือกมัดไว้อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่งั้น ก็จะเสร็จลมเลยค่ะ ลมพัดหักโค่นหมดเลยนะคะ นี่มัดไว้อย่างนี้เลยนะคะ นี่ ลำเขาเอ็นไปทางฝั่งนี้นิดนึงน้อยก็เลยต้องมัดกลับคืนมาแบบนี้นะคะ นี่ เนาะ นี่ก็อีกหลุมนึงนะคะ ที่น้อย ขุดเอาไว้กว้างมากๆเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวน้อยทำมือให้ดู นี่ถึง นี่ประมาณเกือบ2ไม้บรรทัดนะคะ ประมาณ60เซนได้เลยนะคะ เนี่ย แล้วก็ลึกประมาณ35เซนค่ะ ขุดเอาไว้แล้วก็นำ ขี้ไก่อัดเม็ดที่แบบยังไม่ได้หมักนะคะ เม็ดสีขาวๆใหญ่ๆ ถ้าหมักแล้วจะเม็ดเล็กๆสีดำๆนะคะ ขี้ไก่เนี่ยเนาะ มี2แบบ แบบนี้น้อยจะนำหมักไว้นานหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะกลบดินค่ะเพื่อนๆ ทิ้งให้เขา โดนน้ำฝน โดนแดดนะคะ สัก 2-3 แดดน้อยก็จะนำดินด้านข้างนะคะ มากลบนะคะ เพื่อที่จะให้เขาย่อยสลายเนาะ มาดูว่าน้อยรดราดอะไร วันนี้จะพามารดราด นะคะ นี่ก็เป็นตอของชะอมค่ะ ตัดออกหมดแล้วจ้า เนาะ นี่จ้ะหลุม ก็ใส่ ใบ มะพร้าวใบ ตะไคร้นะแล้วก็ อะไรอะเยอะแยะมากมายค่ะเนี่ยใส่ดินไปแล้วรอบนึงด้วยก็นำใบตะไคร้มา คลุมหลุมเอาไว้นะคะ สิ่งที่น้อยจะใส่ต่อไปนี้ก็คือเพื่อไป เพิ่มจุลินทรีย์ให้กับดินนะคะบริเวณในหลุมแล้วก็ รอบรอบหลุมนะคะเพื่อนๆ จะเห็นว่าน้อยขุดดินออกมาเยอะใช่ไหมคะดินก็จะออกแดงๆส้มๆดินไม่ดีเลยค่ะน้อยก็จะมา ปรุงดิน บริเวณ รอบหลุมนะคะ ด้วย นมสด ที่ หมดอายุแล้วก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็กากน้ำตาล EM ที่น้อยทำเองนะคะขยายเอง ครบ7วันแล้วนะคะเวลาเขย่าก็จะมีฟองอย่างนี้ขึ้นมาก็ใช้ได้แล้วนะคะ พอครบ7วันเขาจะมีฝ้าขาวๆขึ้นมานะคะ EM เนี่ยก็สวยงามแล้วนะคะเนื้อสีนี้ใช้ได้เลยนะคะ EM ก็ทำง่ายๆค่ะขยายง่ายโดยการใช้กากน้ำตาลนะคะนี่แหละค่ะแล้วก็ผสมกับ EM นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าง่ายๆค่ะ เนาะ จะมีแก๊สนิดนึงนะคะเวลาเปิดต้องระวังด้วยนะคะสำหรับกากน้ำตาลเนาะใส่ไปประมาณ 1ช้อน2ช้อนโต๊ะน้อยก็กะๆเอานะคะ กากน้ำตาลนี่ดีมากเลยนะคะถ้าเราใส่ แบบไม่ต้องหมักเลยนะคะไปหมักในดิน ราดลงไปเลยนะคะ ทำให้ดินดำแล้วก็ดินนุ่มด้วยค่ะ EM ก็ใส่ไปประมาณ1แก้วกาแฟเนาะ ใช้ไม้ คนให้เข้ากันก่อน แล้วก็นำไปใส่ในถังบัวนะคะ น้อยขุดบริเวณนี้ นะคะ ที่ขุดเยอะก็เพราะว่า ดินบริเวณนี้เป็นดิน ข้าง ริมบ้านเลยนะคะตรงนี้จะไม่ค่อยได้ปลูกอะไรเลยนะคะก็คือปลูก ชะอมนะคะรอบเดียวก็จบเลยก็ไม่ได้ มาขุดอีกเลยนะคะทำให้ด้านล่างนี้นะคะ มีหินเยอะมากน้อยขนหินไปทิ้งหลายรอบมากเลยค่ะ หินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดินก็จะแดงเป็นดินลูกรังก็เหมือนหน้าบ้านที่น้อยเคยพาขุดนั่นแหละค่ะ ตรงนี้น้อยก็เลยจะหมักเอาไว้สัก เดือนกว่านะคะรอให้ท่อนพันธุ์อ้อยน้อยโตเยอะๆก่อนนะคะแล้วน้อยถึงจะ นำมาปลูกนะคะ ดินตรงนี้ก็จะได้ย่อยดีๆก่อนนะคะจะได้ เศษต่างๆที่น้อยใส่ไปจะได้ย่อยสลายดีๆ ตรงนี้ไม่มีเศษอาหารที่เป็น เศษอาหารสดๆเลยนะคะมีแต่พวก เปลือกผลไม้อะไรที่น้อยหมักแล้วนะคะแล้วก็เอามาใส่ ด้านบนของหญ้าแห้งเนาะที่น้อยเคยพาทำนะคะเพื่อนๆ นั่นแหละค่ะ แต่ถ้ามีพวก ของสดน่ะ เราต้อง หมักเอาไว้นานหน่อยนะคะ ใส่ไปแค่นี้พอค่ะ ครึ่งหนึ่ง น้ำก็ประมาณ15ลิตรนะคะไม่เต็มถังบัว20ลิตรดีเนาะอันนี้ถังบัว20ลิตรนะคะ ใส่ไป ประมาณ1แก้วกาแฟนะคะน้ำ15ลิตร ก็แล้วแต่ใครจะทำแบบไหนน้อยจะใช้สูตรที่เข้มข้นหน่อยเพราะว่าน้อย ต้องการให้เขาแบบ ได้สารอาหารเยอะๆอะเนาะ รดราดกันเลยจ้ะ อันนี้ด้วย รดราดดินด้วย นี่จ้ะ เดี๋ยวไปใส่หลุมตรงนี้บ้าง อันนี้ก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะคะดินด้านล่างเนี่ยถึงแม้แปลงตรงนี้จะปลูกอ้อยได้อย่างสวยงามนะคะด้านล่างของดินนี่ก็ ไม่ใช่ย่อยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสีสิคะที่น้อยขุดขึ้นมานะคะ นี่แหละน้อยถึงขุดลึกๆเพราะอะไรเพราะว่าหินเขาเยอะด้านล่างน้อยต้องการจะเคลียร์ดินเคลียร์หินออกมาจากดินนะคะเพื่อให้ดินเขาสามารถที่จะ เวลาเราใส่จุลินทรีย์เข้าไปเขาสามารถที่จะซึมเข้าไปในดินชั้นล่างได้นะคะ นี่ก็ลดไปเลย ขี้เหร่นักใช่ไหมจะได้สวยๆ ได้แต่งหน้าทาปากให้นะ <laughs> เป็นการแต่งหน้า ให้ดินนะคะ ให้เขามีความอุดมสมบูรณ์เนาะ เรียบร้อย นี่ค่ะ ก็ นี่เดี๋ยวเราก็เอาไว้ใช้ได้อีกนะคะ ก็วันนี้ก็ มาแค่นี้นะคะมาพาเพื่อนๆรดราด EM แล้วก็พวกนมสดแล้วก็ กากน้ำตาลนะคะที่เรามีอยู่เพื่อเป็นการ ปรับแต่ง ผืนดินแล้วก็หลุมที่เราขุดมานะคะขุดดินขึ้นมาเราต้องการที่จะให้ดินบริเวณนี้นุ่มฟูนะคะเราก็รดราดนะคะ 2-3 อย่างที่น้อยพาทำนะคะก็ จะทำให้ดินนะคะของเราอุดมสมบูรณ์ขึ้นมีจุลินทรีย์ตัวเล็กๆนะคะไปช่วยย่อยไปช่วยทำให้ดินนุ่มฟูขึ้นนะคะ วันนี้น้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนนะคะขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้นะ ดูแลรักษาสุขภาพหมั่นออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ ทานผักปลอดสารนะคะ แล้วก็ปลูกผักปลอดสารไว้กินเองในครัวเรือนด้วยนะคะ เพื่อ ลดภาระใช้จ่ายนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ